สวัสดีค่ะมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะกับงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่วันนี้นะคะ สิบสอง กรกฎาคมถึง สิบแปด กรกฎาคมค่ะ
มากันได้นะคะที่ชั้นหนึ่งนะคะ ที่เซ็นทรัลชลบุรีค่ะ
บอกก่อนนะคะอาหารเยอะแยะมากมาย ราคาจับต้องได้และมีโปรทุกร้านไปไปช้อปปิ้งกันดีกว่าว่าร้านไหนอร่อยบ้างไปเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับพี่ชัยนะคะ เจ้าของร้านขาหมูนครปฐ
ใช่แล้
ม
ว สวัสดีนะคะพี่
สวัสดีคร
สวัสั
บ
ชาย
ดีค่ะ
นี่จะบอกว่าอันเนี้ยสูตรเนี้ยเป็นสูตรแบบที่ถ่ายทอดแบบเป็นแบบคือ generation สามแล้ว
โอ้โห
แล้วจุดเด่นที่ทำให้อยู่จนถึงทุกวันนี้คืออะไรคะ
คือจริงๆอะครับของเราอะใช้เครื่องพะโล้อะประมาณ สิบห้า ชนิด แล้วก็ใช้เวลาการตุ๋นเนี่ยประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
คือ
คากิก็เลิศ
จริง
ไส้ก็เก๋
ครับ
ใช่
บอกก่อนนะคะว่าของเขาเนี่ยนะข้าวต่างๆในจานละเจ็ดสิบบาท
รับรองว่าคากิของที่นี่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ด้วยความที่เขามีเครื่องเทศทั้งหมด
อ่า
สิบห้า ชนิด ตุ๋นลงไปมันเข้าไปในเนื้อหมูในหก
ตุ๋นกี่ชั่วโมงคุณ
หกถึงแปดชั่วโมงเหมือนที่พี่เขาบอกเลย อร่อยแน่นอนราคาจับต้องได้นะคะ
มาหาพี่ชัยได้เลยนะคะร้านข้าวขาข้าวร้านขาหมูนครปฐมค่ะ
ได้ครับยินดีครับ ครับผมขอบพระคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ครับ
มาร้านนี้ค่ะร้านค่ะร้านไหนคะ
ร้านนี้อร่อยมากเป็นร้านกะละแมสมุยเหนียวนุ่มหวานมัน
ร้านอะไรคะ
คือบอกเลยว่าต้องกะละแมบ้านคุณย่าค่ะ
บายของฝากย่าปูนะคะ ร้านนี้นะคะของกินเยอะแยะมากมายเลยสวัสดีค่ะไม่ว่าจะเป็นแม่กะละแมนี่เรียกว่าสุดยอดมากๆเลย เป็นกะละแมรสต้นตำรับนะคะ
ใช่
สีน้ำสีดำนะคะกะละแมสีเขียวนั่นคือรสใบเตยด้วย
นี่ ใบเตย คือเขาเรียกว่าเป็นของฝากบ้านย่า คือบ้านของคุณย่าของฝากดีทั้งนั้น
ย่าชื่อปู
ใช่ คือเขาเนี่ยใช้น้ำตาลมะพร้าว เน้นวัตถุดิบเนี่ยธรรมชาติไม่ใส่สารกันบูด เจทานได้ อิสลามทานได้
บอกก่อนว่าอร่อยมากๆเลยนะ ต้องมาที่นี่หนึ่งในร้านค้าในงานลิ้นติดโปรแฟร์ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ อร่อยมาก
ของฝากเยอะมากมายค่ะนี่ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกนะคะปลาแก้วอบแล้วก็ปลาหมึกนะคะ แวะมาได้เลยนะคะ